วันทุกวันเป็นวันสำคัญ เพราะเป็นวันที่พระเจ้าประทานให้เราเพื่อสร้างความดีสะสมไว้สำหรับชีวิตนิรันดร และวันที่พระเยซูเจ้าจะมารับเราก็เป็นวันสำคัญที่สุด และจะเป็นบุญของเราถ้าเราเตรียมรับพระองค์ พระองค์จะประทานรางวัลให้เราอย่างแน่นอน วันนี้พระองค์เตือนเราให้ตื่นเฝ้า คนที่ไม่รอเมื่อรถไฟมาก็พลาดรถไฟ คนที่ไม่เตรียมพร้อมรับพระเยซูเจ้ามาก็จะสูญเสียโอกาสเดียวที่เขามี ขอพระเจ้าโปรดอวยพรเราทุกคนให้จริงจังกับชีวิต